กราบสวัสดีครับวันนี้อยู่กับกระบี่ไอทีสโตร์นะวันนี้ผมจะมาทดสอบกระตุ้น การ์ดจอR7 เอ้ย R7 นะครับน่าจะ240ประมาณนั้น ผมจำซีรีส์ไปไม่ได้แต่เนี่ยอาการมันหลอนๆนะ นี่ครับชิปเดี๋ยวผม test ให้ดูนะตัวนี้ test แบบไม่ต้องใส่ให้ภาพขึ้นก่อนนะครับนี่นะครับผมก็จะใส่บอร์ด test นะครับ นี่บอร์ด test ผมก็เสียบไปเลย แล้วก็ต่อสายนะครับ สาย VGA เรียบร้อยนะครับ แล้วทีนี้เราก็เปิดสวิตช์ ผมเปิดสวิตช์ก่อนนะครับปึ๊บพัดลมหมุนไหม หมุนนะครับ ติดแล้วนะครับ ภาพไม่ขึ้นนะครับ ดูที่จอได้นะครับ จอไม่ขึ้นภาพนะครับ เราจะลองแตะที่ชิปการ์ดจอดูนะ ไม่ร้อนนะครับตอนแรกร้อนอยู่นะครับตอนนี้ไม่ร้อนละ เหมือนมันจะรวนๆนะครับ เดี๋ยวเราลอง เปลี่ยนเสียบช่องช่อง HDMI ดูนะ นี่ก็เปลี่ยนเป็นช่อง HDMI แล้วนะครับ ชิปไม่ร้อนนะครับ ภาพก็ไม่ขึ้นนะครับ ผมขออนุญาตปิดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปกระตุ้นชิปนะครับ นี่นะครับนี่คือกล่องที่ผมทำขึ้นมาเพื่อกระตุ้นชิปทำเองนะประหยัดงบนี่ผมก็ใช้ตู้เป่าลมร้อนนะครับ แล้วผมก็จะ ใส่บล็อกก่อนนะครับนี่ ให้มันพอดีกับตรงนั้นนะครับแล้วทีนี้ผมก็จะใส่ฟักนะครับเพื่อให้มัน ช่วยในการกระตุ้นดีขึ้นนะ เรียบร้อยครับผมใส่ฟักแล้ว กระตุ้นไปก็บางทีก็ใช้ได้นานนะครับหรือใช้ได้ไม่นานก็แล้วแต่ สภาพชิปนะครับ นี่ ผมก็เปิดเครื่องเป่าลมร้อนนะครับ ผมเปิดไปที่350องศาได้นะครับ แล้วก็ปรับ แรงลมที่7กว่าเลยเอาแรงๆนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไป ผมจะอบไว้ประมาณ 20 นาทีครับ 20 ถึง 30 นาทีครับโดยประมาณนะ ได้ก็ได้ครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวผมตัดมาอีกทีตอนนี้อบเสร็จแล้วนะครับ ผมครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราอบชิปมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตั้งให้มันหาย ให้มันเย็นนะครับ ผมก็ใช้ร้อนสันนะครับ ทำความสะอาดมัน ฉีดไปเลยครับ เพราะนี่เป็นคราบฟลักซ์มันจะไม่ไหม้ แต่ว่า ทำความสะอาดมัน สักหน่อย เผื่อฟลักซ์เข้าไปติดเลยนะ เราก็ขัดเลยครับ ใช้รอนสันเนี่ยครับ ง่ายๆ เพราะเผื่อเพื่อนๆต้องไปซื้อน้ำยาอะไรแบบนี้ก็ใช้รอนสันนี่แหละครับ ใช้ได้เหมือนกัน หาของใกล้ตัวนะ ประหยัดครับ เน้นทำง่ายทำเองถ้าใครไม่มีก็ใช้ไดร์เป่าผมนะครับ ถ้าไม่มีเครื่องเป่าลมร้อนก็น่าจะได้เหมือนกัน จริงๆการทำแบบนี้นะครับบางคนพูดถึงว่าทำกว่าแต่ที่ผมไปศึกษามาครับ ไอ้พวกชิปการ์ดจอนะในชิปมันจะเป็นพวก สารประเภทซิลิคอนนะครับ ซิลิคอนอะไรสักอย่างเนี่ย ประมาณถ้าใครเรียนเคมีมาก็ เราเอาความร้อนนะครับ ไปกระตุ้นตัวให้ซิลิคอนมันเรียงตัวใหม่นะครับ แต่มันก็ไม่ได้ 100% หรอกครับ แต่มันก็ถือว่าช่วยนะครับ ถ้าติดก็ติด ถ้าโชคดีก็ติดใช้ได้นาน ถ้า โชค ไม่ดีก็วันเดียวอะไรแบบนี้ หรือว่าอาจจะไม่ติดเลยนะครับ เราก็ลองดูนะครับ เรียบร้อยครับ นี่แล้วเราก็เช็ดมันหน่อย น่าจะได้นะครับ น่าจะได้แล้ว ลองดูกันว่า มันจะติดไหม เสียบไปก็ได้ง่ายๆ ตอนนี้เปิดคอมแล้วนะครับ เรามาดูน่าจะขึ้นภาพนะ ผมลองจับชิปดูนะครับ ชิปอุ่นนะครับ ไม่ร้อนนะ ไม่อุ่นไม่ร้อนเลย เหมือนจะต้อง ยอมแพ้นะครับตัวนี้ ดูจากสภาพ เดี๋ยวเราลองปิดดูอีกทีนะ เราลอง ปิด แล้วลองขัดอันนี้ดูนะ ลองขัด ขามันหน่อย ถ้าติดก็ติด ถ้าไม่ติดก็ถือว่าดูไว้เป็นความรู้แล้วกันนะ เพราะตัวนี้มันติดบ้างไม่ติดบ้างเหมือนกันนะ ก็ ถ้าติดก็ได้ ถือว่าผ่าน แต่ไม่ติดก็ทำใจนะ ดูจากทรงน่าจะไม่ติดนะครับ สงสัยไม่ติดนะครับ ก็ตามนั้นแหละครับ ไม่ใช่ว่ามันจะติดทุกตัวนะครับ อาการนี้ ก็แล้วแต่ดวงครับ ถือว่าเป็นความรู้ไปแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะ เผื่อผมจะมาทำคลิปอื่นๆอีกนะครับ นี่ถือว่าเป็นดูไว้เป็นความรู้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ
Amigos babacas sem ambição, tão rude, sem motivação. Quero amigos novos, mas é tão difícil sem inspiração, não. Eu tô melhor sozinho assim, embora eu sinta um vazio aqui bem dentro de mim. Como eu posso te ajudar se você nunca apareceu quando eu tentei te ligar? Não, você não sabe como é viver sozinho. Agora eu vou te mostrar, vou te mostrar.